ใหม่ สมาร์ทโฟนดีไซน์สุดล้ำ พร้อมทุกกล้องมาตรฐาน ZEISS และนี่คือ vivo V40 Series 5G
แล้ว มันพิเศษยังไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณน่ะ
ฉันเหรอ
ใช่ คุณนั่นแหละ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ฉันหมายถึง แล้วมันมีอะไรต่างจากเดิมล่ะ
อะไรต่างน่ะเหรอ ทุกอย่าง Portrait หลายระยะที่มาพร้อม bokeh สไตล์ ZEISS คุณจะได้ภาพแบบนี้ นี้ หรือจะเป็นช็อตเกิดๆแบบนี้
อย่างโปรเลย
ว้าว ที่เที่ยวในฝัน ถ่ายรูปคู่ซะหน่อย เอา
ไม่เป็นไร เพียงแค่วง
AI ช่วยลบ เธอรู้ทริคนี้เหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
ยังไม่พอ การถ่ายวิดีโอก็ยังเจ๋ง เหมือนถ่ายหนังเลย เปลี่ยนโฟกัสอย่างไว
โห อย่างโปรเลย แน่นอน
Oops เอ๊ะ แต่มันกันน้ำนี่ อย่างนั้นก็
สบาย หายห่วง และบัตรก็อึดชิลได้ทั้งวัน
และนี่ก็คือ vivo V40 Series 5G Pro ไปหมดเชื่อหรือยัง
อืม เชื่อแล้วแหละ
vivo V40 Series 5G ZEISS Portrait So Pro.